Oh my god.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับคำร้องเรียนมานะคะ จากพี่อิงงูว่านี่ตู้เย็นมันเริ่มจะเหม็นมากไปแล้วนะ คลิปเราก็คือการคุ้ยตู้เย็นนั่นเอง จะพาไปดูนะคะว่าในตู้เย็นที่บ้านแอริกะมีอะไรบ้าง เราจะเริ่มกำจัดจุดอ่อนกันณตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ตู้เย็นที่แอริกะใช้ทำ cooking นะ เพราะว่าเรามีห้องอีกห้องนึงอยู่ข้างล่าง แต่อันนี้เป็นตู้เย็นข้างบนที่ปกติแล้วจะมีแม่แอริกะแล้วก็มีแอริกะมีอิงงูนะคะ ใช้กันอยู่บนชั้นสอง ซึ่งของมันเยอะมาก เยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนที่ซื้อของกลับมาที่บ้านก็จะต้องมาใส่ในตู้เย็นนี้ คืออะไรต่างๆนานาก็จะเข้ามาในตู้เย็นนี้ มีความยัดแม่จะชอบเป็นคนที่ซื้อของกลับมาที่บ้านใช่ไหม แล้วก็เออซื้อมาไปเรื่อยๆอ่ะซื้อแล้วก็ใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยๆ กินหรือเปล่าหรือไม่กินนี่อีกเรื่องนึงนะ ใครที่บ้านเป็นแบบนี้บ้าง ใครมีแม่เป็นแบบนี้บ้าง หรือว่าใครที่มีนิสัยเป็นแบบนี้บ้าง คือชอบซื้อของมาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ลืมกินอ่ะ เราไปกินข้าวนอกบ้านแล้วเรากินไม่หมด เราก็ชอบห่อกลับมาที่บ้าน แล้วถามว่าห่อกลับมาที่บ้านใครกินหึไม่มี มา ไม่มีอะไรตายข้างในใช่ไหม เหม็นมาก โคตรเหม็นนะ นี่คือโคตรเหม็นน่ะ เฮ้ยกลิ่นแบบกลิ่นแบบให้อภัยไม่ได้จริงๆ เริ่มจากอย่างที่หนึ่งที่เรามีข้างในตู้เย็นนั้นก็คือ อันนี้เป็นพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ซึ่งแบบตั้งแต่ต้นปีนะคะ ต้นปีมกราคม เข้าใจว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่น่าจะส่งกลิ่นเหม็นได้ แต่ตอนนี้เรายังหาต้นตอไม่เจอว่ากลิ่นที่มันเหม็นออกมาคือมันเหม็นมาจากอะไร แต่เราจะทิ้งแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ใครที่พ่อแม่ชอบเก็บน้ำจิ้มไว้ก็ดูเป็นอุทาหรณ์ กลับไปบ้านเปิดตู้เย็นแล้วก็เคลี้ยงทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ เวลาผ่านไปสองเดือนคุณรู้ไหมคะนี่น้ำจิ้มอะไร เอาไว้กินกับอะไร รู้ไหม ไม่รู้ นี่ค่ะ อิ่มปลาเผาแถวบ้านเรามีนะคะ อิ่มปลาเผา ถามว่าทุกวันนี้มีปลาเผาในตู้เย็นไหม ไม่มี อันนี้คืออะไร น้ำจิ้มอะไร ตอบเดี๋ยวนี้ตอบ ไม่รู้ คือมีแม้กระทั่งต้นหญ้าที่เอาไว้ใส่ในซูชิ ชิ้นต่อมาคือซูชินะคะ อันนี้เป็นปลาแซลมอน แต่เนื่องจากปลาแซลมอนอันนี้น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เข้าคอ เข้าคอ โคตรแย่ เนื้อปลามันเปลี่ยนสีไปแล้วอ่ะ มันเป็นแบบขาวๆเกาะอยู่ คือ คือเราควรเก็บอ่ะ คือเราควรเก็บไปทิ้งอ่ะ คือดูดิ มันมีตุ่มขึ้นมาบนปลา
จุดประสงค์ของการทำวันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ
คลิปกำจัดจุดอ่อนของในตู้เย็นไง
แล้วกลายเป็นว่ามึงก็เอา มึงเอาให้คนดูว่ามึงเก็บของอย่างงี้ไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะ
อืม
แล้วอะไรที่มันทำให้ตู้เย็นเหม็น
เฮ้ย
เหม็นมากๆ คือมันแช่อะไรไม่ได้แล้วอะ
แต่อันนี้เราต้องขอยอมรับนะว่าปลาเป็นของเราเองอะ ปลาเป็นของแอริกาเอง แอริกาลืมกินน่ะ คือปลาไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของใครนะ ของเราเอง คือเราซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้กินน่ะ อันนี้ของเราค่ะ คือมีความ healthy อยากกินแบบกิน clean แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ลืมกินจนมันไม่ clean แล้ว หมดไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองศูนย์หนึ่งหก สิบสอง หนึ่ง สอง มะเขือสี่เดือนแล้วนะ ขาวๆนี่ไม่ใช่หิมะนะ ลา อันนี้ก็เราทิ้งก็ได้นี่เป็นกะปิของเราเอง ซึ่งเรามะม่วงหมดแล้วแต่กะปิจริงๆมันเก็บได้ไม่ใช่หรออ๋อไม่รู้ไม่รู้ อันนี้นะคะคือเป็ดไหว้เจ้า เราเพิ่งผ่านเทศกาลตรุษจีนกันมาหมาดๆฉะนั้นเป็ดไหว้เจ้าน่าจะยังไม่ใช่ปัญหา อันนี้ไม่เก็บนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเศษหมูปิ้งที่เราซื้อมาแล้วเราก็ใส่ไว้ในถุงก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วเราก็ลืมเอาไปทิ้ง เรากลับมาง่วงๆเราก็ยัดทุกอย่างเข้าตู้เย็นแล้วเราก็ลืมค่ะ ก็ดูไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นของเราแล้วนะ นี่อะไรอ่ะ ข้าวตั้งแต่ชาติปางไหนเหรอ อันนี้ของใครเนี่ย เราไม่รู้ว่าของใครแต่เราคิดว่าคงไม่มีใครกิน ของแอริกาอีกแล้วค่ะ กล้วยมันยังไม่เสียแก มันแค่อยู่ในตู้เย็นแล้วมันดำเฉยๆ โยเกิร์ตหมดอายุแล้ว ทิ้งค่ะ สลัดของแอริกะเหมือนเดิม ควรบริโภคก่อน เอ๊ะ นี่นี่คือวันที่เท่าไหร่ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด เออ เดือนหนึ่งวันที่เจ็ด หมดแล้วนี่หว่า นี่ก็โยเกิร์ตของเรา หมดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสอง แอบกินดูหน่อยจะเป็นไร มันเปรี้ยวแปลกๆนะแก มันเปรี้ยวแปลกๆอันนี้จะเป็นพริกจากร้านมานีมิมอนะ ซึ่งเราทิ้งมานีมิมอไปแล้วแต่เราไม่ได้ทิ้งพริก นี่ฉันเป็นคนทำลายตู้เย็นบ้านของตัวเองเหรอ ฉันคือคนนั้นน่ะเหรอที่ทำให้ตู้เย็นเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ของเราอีกค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ชิ้นนี้มา <laughs> อย่างโหดอ่ะ เฮ้ยเราขอโทษจริงๆทุกคนคือแบบโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การขอโทษทุกคนแอริกาจะกินชิ้นนี้เข้าไปนะคะ no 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 ตอนนี้นะคะ นี่ก็น่าจะหมดโซนของแอริกาเรียบร้อยแล้ว เราจะขอพักการคุยตู้เย็นไว้เท่านี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราเปิดตู้เย็นไว้นานมาก เดี๋ยวตู้เย็นเราจะม่องแล้วก็พังไปซะก่อน แล้วทุกคนก็นอกจากที่จะไม่มีตู้เย็นดีๆใช้แล้วตู้เย็นพังไปอีกอีนี่ก็จะโดนด่าหนักกว่าเดิมอีก ฉะนั้นวันนี้แอริกาขอตัวลาไปก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ว่างๆเนี่ยใครที่มีเวลาลองไปคุยตู้เย็นดูที่บ้านนะคะ เผื่อจะเจอขุมทรัพย์แบบแอริกะบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้คลิปคุยตู้เย็นกำจัดจุดอ่อนของแอริกะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย แล้วก็กด subscribe ช่องแอริกะคราวหน้าเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าแอริกะจะพาไปทำอะไรต่อ บ๊ายบาย โอ้ยมือเหม็น <laughs> มือเหม็นกลิ่นของในตู้เย็น คืองี้นะ ฟังแอริกะบอกก่อนนะ คือคนเราเนี่ยก็ต้องมี dark side บ้างถูกไหม มันก็ต้องมีเวลาวันเวลาที่เราหลงหลงลืมลืมบ้างถูกปะแล้วใครจะไปรู้ล่ะ ใครจะไปอยากทำแบบนั้นกับตู้เย็นตัวเอง เราไม่ได้ตั้งใจนี่คะ เราแค่ไม่มีเวลาไปเช็คตู้เย็น คือวันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าเราจะแหกคนอื่นเลยนะคะ ว่าใครเป็นคนทำให้ตู้เย็นมีกลิ่นเน่านะคะ เป็นยังไงล่ะแทบจะต้องตบหน้าตัวเอง ทำไมมันด่ามาอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันสะอาดแล้วนะ ถ้าตู้เย็นคุณมีของเยอะเกินจำเป็น โทรหาเรา เรียกหาเรา เราจะไปเคลียร์ตู้เย็นให้คุณ แม่มาดูวิดีโอแม่ก็รู้ดิ <laughs> แม่ก็จะรู้หมดเลยดิว่าตู้เย็นเหม็นเพราะใคร